สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เรื่องการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 100สำหรับเรื่องการเรียนที่เราเรียนเรื่องการบวก เราเคยเรียนในห้องเรียนกันไปแล้วนะคะ ลืมหรือยังเอ่ย วันนี้เราจะมาทบทวนกัน แล้วก็จะต่อด้วยการบวกที่มีการทดเลข เดี๋ยวให้ทุกคนติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ตั้งใจดูด้วยนะ
เริ่มแรก เดี๋ยวเรามาดูการบวกที่ไม่มีการทดก่อน ดูตัวอย่างที่ 1 ก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ 26 บวก 33 เวลาเราจะเขียนบวกแบบแนวตั้งนะคะ เราก็เอา 26 ตั้ง แล้วบวกด้วย 33 ตามตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูนะคะ เลข 2 อยู่ในหลัก 10 เลข 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วบวกด้วย 33 นะคะ 3 ตัวแรกอยู่ในหลัก 10 3 ตัวหลังก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เวลาบวกนะคะ ก็นำ6บวกกับ 3 ก็จะได้ 9 และก็นำ2บวกกับ 3 ก็จะได้ 5 คำตอบก็คือ 59 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ 51 บวกกับ 37 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราก็จะหาคำตอบด้วยการบวกแบบแนวตั้งนะคะ เราก็จะนำ51 มาตั้งบวกด้วย 37 นะคะ เวลาบวกเราก็จะบวกจากหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยมาบวกหลัก 10 นะคะ ตอนนี้เราจะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือนำ1มาบวกกับ 7 ก็จะได้ 8 และเรามาบวกหลัก 10 ก็คือนำ5มาบวกกับ 3 ก็จะได้ 8 คำตอบก็คือ 88 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการบวกที่มีการทดเลขนะคะมาดูตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์ก็คือ 28 บวก 5 นะคะ เราก็จะทำการบวกนะคะ เหมือนที่ครูสอนไปตั้งแต่แรกนะคะ โดยการนำ 28 มาตั้งและบวกด้วย 5 นะคะ แล้วก็แยกหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ ให้ตรงหลักนะคะ วิธีการก็คือเราจะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือนำ8มาบวกกับ 5 วิธีการก็คือ 8 ไว้ในใจบวกกับ 5 ก็คือชูนิ้วขึ้นมา 5 8 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 เพราะฉะนั้นได้ 13 เวลาจะเขียนเราจะเขียน 13 เลยก็ไม่ได้ เราจะต้องแยกกันนะคะ 13 ใช่ไหมคะ 1 ตัวแรกนะคะของ 13 เนี่ย เราเอาไปไว้ที่หลัก 10 ไปทดเลยค่ะ ทด 1 นะคะ แล้ว 3 ก็คือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเอา 3 มาเขียนตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราจะบวกของหลัก 10 นะคะ ก็คือเรามีทดอยู่ 1 แล้วนะคะ 1 ที่ทดบวกกับ 2 ก็คือ 3 นั่นเองนะคะ สำหรับคำตอบในข้อนี้ก็คือ 33 ค่ะ เอาล่ะข้อต่อไปเรามาดูโจทย์ใหม่นะคะ คือ 8 บวกกับ 59 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอนนี้เวลาเราเขียนนะคะ เราก็จะแยกหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ 8 เป็นตัวตั้งนะคะ บวกกับ 59 นะคะ 8 อยู่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกกับ 59 นะคะ เราก็แยก 5 เป็นหลัก 10 แล้วก็ 9 เป็นหลักหน่วยนะคะ สำหรับวิธีการบวกก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องทำหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยไปทำหลัก 10 นะคะ เราก็จะนำ8มาบวกกับ 9 นะคะ ก็คือ 8 ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา 9 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ได้ 17 นะคะ เราก็จะนำ1ตัวแรกนะคะของ 17 เนี่ยมาไว้ที่หลัก 10 มาทดไว้ที่บนเลข 5 นะคะ แล้วก็ 7 นะคะคือหลักหน่วย เราก็มาใส่คำตอบตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการบวกในหลัก 10 แล้วมี 1 ที่ทดแล้ว 1 บวกกับ 5 ได้ 6 สำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือ 67 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ใหม่นะคะ 88 บวก 12 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราต้องแยกหลัก 10 และหลักหน่วยนะคะนำ 88 มาตั้งแล้วบวกด้วย 12 นะคะ ตามตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะ เราก็จะทำการบวกหลักหน่วยก่อนนำ8มาบวกกับ 2 ก็ได้ 10 เราก็จะนำ1นะคะ ที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ มาไว้ที่บนเลข 8 แล้วก็นำ0นะคะ มาใส่ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราจะไปบวกหลัก 10 นะคะ เราเอา 1 ที่ทดนะคะ บวกกับ 8 ได้ 9 นะคะ และมาบวกกับ 1 ข้างล่างนะคะ ก็ได้เป็น 10 เอาล่ะ แล้วทีนี้มันไม่มีให้ทดแล้ว เราจะทำยังไง เราก็เอามาเขียนเลยนะคะ 1 0 นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 100 นั่นเองนะคะ
วันนี้คณิตศาสตร์เป็นไงบ้างเอ่ย คิดเลขกันได้ไหม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย